ตื่นมาเช้ามีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้าอาจจะตายก่อนก็ได้ความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายถ้าเราตายเร็วก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิมีนรกและเปรดเป็นต้นถ้าก่อนจะตายถ้าเราทำความดี นั่นก็เรื่องที่รายะฟังต่อไปข้างหน้าในด้านวิมานลวัตถุจะเห็นผลมีความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์บริสุัพิ์มีความสุขถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วก็เป็นเทวดาเมื่อก็นางเปรตทั้งสองนั้น ท่านจงตั้งใจไว้ว่าโลกเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายเป็นทุกข์ความพัดพลาดจ,จากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากตัณหาคือความทยานอยาก ถ้าเราทำลายตามตัณหาเส้นได้ตัวเดียวเราก็สิ้นทุกตัณหาจุดไหนที่เราจะมองกันคือหนึ่งจุดหลงไหลฝ่ายฝันเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนื่อในกามารมณอยากได้ในสิ่งนี้เรีกว่าตัณหาเป็นทุกมีความโลภความอยากได้อยากร่ำร,ำรวยมีอาชีพที่ไม่สมควรกับสภาวะของตน ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าโลภอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินข้าบคนอื่นถ้าเป็นพระโยคาวาจรก็ชื่อว่ามีจิตติดติ่าะมีจิตติดอยู่ในลาบแม้จะหามันได้โดยชอบธรรมจิตจิตมันติดอยู่ในลาบนั้นๆก็ชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้เป็นคนที่สิ้นความดีหาความดีไม่ได้ แล้วก็ความยาอยากอีกอย่างหนึ่งอยากโกรธอยากเพียาบาทอยากเด่นอยาก,ยากดีอยากเด่นติดอยู่ในโลกกระทำแล้วก็อยากจะหลงคิดว่าเราไม่แก่คิดว่าเราไม่ป่วยคิดว่าเราไม่ตายมีสภาวะของจิตไม่เนื่องด้วยความไม่ตาปราณีไม่เนื่องด้วยพรหมหารสีไม่มีการเสียสละ รวมความว่าตัณหาประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิดมันต้องเกิดต้องแก่ต้องป่วยต้องตายต้องพัดพราจของรักของชอบใจอยู่เรื่อยไปเป็นของไม่ดีจนน้อมจิตไปถึงคำสั่งสอนขาองอ,องสมเด็จพระชินสีในมหาสติปัฏฐานสูตรเมื่อเราเห็นร่างกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงสักว่าเห็นจิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้น หาว่าเราเห็นอะไรล่ะเห็นร่างกายเขางบุคลอื่นก็ไม่ผูกพันในร่างกายคนอื่นเราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ผูกพันในทรัพย์สินทั้งหมดในโลกเป็นอันว่ตเราไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรมโลกสิ่งที่เราต้องการคือนิพพานนิพันธ์หาจุดทำลายความรักในระหว่างเพศ ทำลายอำนาจของความโลภทำลายอำนาจของความโกรธทำลายอำนาจของความหลงเราศึกษากันมาแล้วทรงอารมณ์จิตไว้ยอย่างนี้ไม่ชาดดวงจิตของท่านเกลียวผ่องใสเหมือนแก้วเวลาตายแล้วก็ไปนิพพานไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีอะไรเป็นทุกข์ นี่เป็นเรื่องของท่านนันหลายที่จะต้องพยายามทรงจิตไปเสมอแล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่เรื่องในการจิตจะดังับินิวรห้าบเดการคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกคือคำภาวนาความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราต่อสู้จริงๆก็ไม่มีแล้วก็ไม่เห็นของยาก ดูปฏิบัาของท่านผู้เท่าฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้งฟังแล้วฟังปฏิบัติตามท่านทําได้เราก็ทําได้ท่านบรรลุได้เราก็บรรลุได้นี่มาฟังปฏิบทาของท่านต่อไปโดยย่อท่านกล่าวว่าในสมัยเมื่อได้อสุปสัญญาเห็นกระดูกลอยมาได้ก็พิจารณา เป็นคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันเป็นกระดูกก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิตจงถ้าจิตทรงฌานสี่เป็นนั้นว่าอสุภกรรมฐานนี้เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจรารณาจิตจะทรงย็นได้อย่างสูงแค่ปฐมฌานเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าฉลาด เราก็เอาปฐมฌานมาทำฌานทั้งแบบสบ,สบายๆทั้งฌานสีท่ท่านพูดเท่าท่านลอยฟังว่าท่านจับเอาก็สุบทั้งหมดมันได้อธิกังประตุคนลังตุทีคนลังแล้วท่านก็ไล่เบี้ยไปเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบจับภาพให้ทรงจิตมันเน่าแบบไหนมันเหม็นแบบไหนมันเละแบบไหนไม่ขึ้นแบบไหนมันพองแบบไหน ท่านทาเป็นฌานสีได้หมดทุกข์ทุกทุกขสบสิบอย่างจิตใจทรงตัวเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรเน่าหมดเห็นว่าทุกท่าต่างๆมีสภาพเป็นโครงกระดูกไม่มีความติดในความสวยสดงดงามแต่ถ้าว่าเวลานั้นเป็นเรื่องขขาสมถภาวนา แต่ความรู้สึกในระหว่างเทเพศมันก็ไม่มีเห็นคนคนเน่าเห็นสัตว์สัตว์เน่าเห็นคนเป็นกันดุกเห็นสัตว์เป็นกันดุกมีสภาพน่าเกลียดแต่จิตยังไม่น้อมไป่ได้วิปัสสนาอย่างสูงมัวเล่นแค่สมถะภาวนาเห็นว่าเน่าเห็นว่าเหม็นเห็นมันน่าเกลียดเห็นมันโสโครกนี่เป็นสมถะภาวนา ถ้าเป็นนิปัสสนาภาวนาต้องพิจารณาถึงความเสื่อมโทรมของร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงเสื่อมไปทีละน้อยเดินน้อยแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจิตไม่ควรจะเข้าไปยึดไปถือท่านบอกว่าเวลานั้นอารมณ์นิปัสสนายานท่านมีนิดหน่อยเล่นเฉพาะสมถะภ,ภาวนาให้มันช่ำใจเพราะความเข้าใจผิด ตามบันทึกท่านบอกว่าถ้าเราคิดควบกับวิปสัสนาช่เวลานั้นความจริงพระอาจารย์คือนองพอไยก็สอนบอกวิปัสนาแต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียวถ้าจะเอาอะไรเอาให้มันพังไปเป็นด้านๆถ้าไม่ได้ยอมตายซะดีกว่าขึ้นชีว่าคําว่าไม่สามารถในชีวิตนี้จะไม่มีสําหรับท่าน,ท,าน,นท่านบันทึกท่านบอกอย่างนั้น รู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมากในสมัยที่กำลังเล่นอสุภกรรมฐานนล่ก็มีวิปาาัสนาญาณวิปัสนาญาณเชือปนนิดหน่อยการการชันเสื่อมสิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิดนั่นก็คืออิสตรีซึ่งเป็นเพศตรงกันข้ามสตรีก็ระวังบุรุษ ถ้าบุรุษก็ระวังสตรีเขาแยกเข้ามาบลัฟบลลลมด้วยต่างๆมาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ในฉันถ้าในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วยดีไม่ดีก็ก็พูดเปิดเผยชวนรักชวนแต่งงานแต่ต้องระวังเนืก็จงอย่าไปโทษใครเขา ถ้าเราไปหลงละเมอในคําพ่อยอทั้งหลเรานั่นคําชักชวนความดีของเรามันจะด้วนชาญจะสลายตัวท่านตามบันทึกของท่านบุเา่าบอกมากันหลายแบบคนมากันหลายฐานะเรียกว่าทุกอย่าง ความสวยก็มีความร่ำรวยก็ปรากฏศักดิ์ศรีก็ใหญ่ฐานะก็สูงมากันทุกแบบท่านก็เฉยจะมาอย่างไงก็ช่างแต่เมื่อโผล่หน้าเข้ามาทั้งเอาความพังคืออ้ร่างกายเน่าเขามาตั้งไว้เป็นสุปสัญญาจึงกระทั่งมีสตรีนางหนึ่งถึงก็ออกปากว่าคนหน้าโง่อย่างนี้ไม่นะไม่เคยไม่ไม่เคยพบ พระสตรีนางนั้นสมัยนั้นเธอยังมีอายุไล่เลียกกับท่านเป็นสาวพระท่านก็กําลังเป็นหนุม่มถ้ามีเงินนับแสนคนสมัยนั้นนับแสนเวลานี้ก็นับเป็นสิบสิบ,สบล้านเอาทั้งร่างกายเอาทั้งทรัพย์สินทั้งหลายเข้ามาล่อท่านก็ไม่อยู่เอาหูเป็นนาเตาไปไรเขาพูดทางนี้ถึงก็ไปทางโน้นเขาพูดทางโน,น้นก็ทําเป็นทางน,นี้ถ้าไม่รู้ไม่ชี้เสีย เขาพูดมาน้มมาในด้านของความรักระหว่างเพศทั้งแกล้งทาเป็นไม่เข้าใจแต่ว่าเธอนางนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามใช้เวลาพยายามอยู่ประมาณหนึ่งปีเป็นอันว่าราชสีไม่สามารถจะฆ่าหมูได้เพราะหนูหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่าเ้าวหา่อย่างนั้นมันมีเขี้ยวมีเล็บในที่สุดเธอก็เบื่อนายถอยไปเอง แต่การถอยไปได้ตนเองก็ยังไม่พอยังมีให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทนแต่านก็เลยบอกว่าท่านก็ต้องปล้ำการสุปรปสัญญาอยู่ตลอดเวลานในที่สุดท่านก็ชนะท่านชนะตอนไหนชนะตอนที่เรียกว่าไม่จิตใจไม่น้อมไปตามนั้นความสำคัญ ในความรักไม่มีทําให้คนใจด้านแต่ยังไม่ได้พระอ,อนาคาม,มีเป็นเรื่องของชานโลกีเท่านั้นท่านคุยฟังว่าเจ้าชานโลกีเนี่ยแม้มันต้องระวังมันจริงๆเผลอไม่ได้เผลอไม่ไลไรอารมณ์แวบเข้ามาทุกทีแต่ว่าเป็นเคราะห์ดีจริงๆที่ท่านไม่ยอมแพ้มัน เป็นนั้นว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้มาตูคามผู้เป็นศัตรูกับอสุภกรรมฐานเขาก็แพ้ไปเองในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อยนี้เสือปะจระเข้อยู่ตลอดเวลาคนนี้หมดไปคนใหม่พลูคนมาคนนั้นหมดไปคนนี้พลู้นมามีลีลาด้วยประการทั้งปวงถ้ารมธรรมดาแล้วทนไม่ไหว แต่ท่านก็เลยมัดกรารลมฌานแนวสุภะมรรทนหนักขึ้นยิ่งมีคนมากมาเท่าไรเมื่อคนแยกขึ้นกุติจะมาพบกับท่านท่านก็จับอารมณ์เข้าฌานสี่พิจารณาทราบภาพของสตรีเป็นซากศพเน่าเละไปหมดเป็นอันว่าท่านชนะเมื่อท่านชนะแล้วท่านอาจารย์ก็ยิ้มคือหลบปาน เมื่อเห็นหน้าท่านเข้าท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกชนะเราเลยทา่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานมาชนะแล้วหลวงพ่อปานบอกยังไม่ชนะจริงการชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอลงไว้เท่านั้นเรียกว่าเรากอดคอเสือไม่เ,เสือกัดระวังกำลังชานถ้าพลาดมาเ,เมื่อไรเสอเม่นนั่นเสือกัดตายเม่นนั้น แล้วหลวงพ่อไปก็สั่งว่าจงอย่าประมาทกรรมฐา,านกองใดท่านได้แล้วถ้าจะทํากรรมฐานกองอื่นต่อไปต้องใช้กรรมฐานกองเดิมให้มีความจุใจให้มีอารมณ์ทรงตัวียก่อนจงอย่าทิ้งของเก่าอย่าอย่าเดินไปหาของใหม่ต้องไล่เบี้ยของเก่าไปครบก่อนเมื่อไล่เบี้ยของเก่าไปครบแล้จึงจับของใหม่ต่อไป ถ้าท่านก็บอกต่อไปว่าของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นภายในระยะคืนนี้นี่พระอาจารย์ชั้นท่านดีท่านบอกอย่างนั้นแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะถามว่าอาตมาเป็นครูท่านเวลานี้จะบอกบ้างไม่ได้หรือก็ขอตอบคำเดียวว่าไม่ขอวัดรอยอาจารย์ ครูบบอาจารย์ทำมาอย่างนั้นแต่มาไม่ขอวัดรอยท่านจะขอแนะนำท่านไปตามคันลองปกติธรรมดาเป็นสายกลางเท่านั้นจะไม่จี้จุดเฉพาะเว้นไว้แด่ว,ว่าท่านใดถ้ามีความสามารถจะตัดสัญญาณได้อย่างนั้นจะเตือนไว้นิดๆพอเป็นนิมิตเครื่องหมายเท่านั้นจะไม่บอกชัด ทั้นี้เพราะอะไรเพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสุ์สวัสวติสภามาฟังปฏิบัติายของท่านพุทธเฒ่าต่อไปอันนี้จะไม่เล่าให้ยาวนักรัดลดจะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อลราพ่อปานพยากรณ์มาอย่างนั้นว่ากรรมฐานเก่าจะเกิดท่านก็ระงับธรรมปีติต้องระวังให้ดี คำว่าปีติความอิ่มใจความปลื้มใจความหวังไม่เกิดขึ้นมา่อไรการสลายตัวของความดีมันจะปรากฏเมื่อนั้นข้อน,นี้คาวันดาทา่พุทธบริษัททุกท่านต้องระวังเมื่อเมื่อนำมาสกการครูบาอาจารย์กลับมาที่ของตนอย่าลืมว่าท่านพุน่นนี้ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีเวลา อคำว่าเวลาแน่นอนของท่านไม่มีท่านพอใจเมื่อไรก็มาน,นั้นแหละท่านไม่มีท่าในการปฏิบัติไม่ใช่ต้องไปหาท่านั่งครียดขัดสมาธิท่านใช้อิริยาบถทุกอย่างไม่ไดันนั่งเล่นปลายสะพานน้ำมองดูน้ำใสก็ใจจับน้ำเป็นสมาธิจะดูอะไรสักอ,อย่างในสมัยที่มีความ ช่ำชองในอสุภกรรมฐานท่านก็เอาทุกอย่างไปอสุภเสมยหมดอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามมันมีความสุกปกเป็นภาคพื้นแม้แต่ผ้าใหม่ก็มองเห็นสุปกปรกว่าไอ้สีสันวัณณะทาั้งหลายนี่มันมาจากความสุปกปรกสิ่งที่เข้ามาแปดเพื่อนมันเป็นของสุปกปรกเนื้อได้ที่เขานำมามันก็เป็นเนื้อได้ที่มาจาก ถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายฝ้ามันต้องมีพืชพันธุ์มาจากวัตถุท้ายคือปุ๋ยที่สกปร,รกท่านเห็นแบบสุเปกรรมฐา,านไปหมดเป็นก็เชี่ยงสบายแต่อย่าลืมชาโลกีพังง่ายเมื่อระงับกำลังใจก็กลับมาที่นอนเล่นนอนเล่นแบบสบายสบายพอใจสบายก็จับอาสุปสัญญา คือจับอนาปานุสติพอทรงตัวพอจับพับเป็นกอทรงตัวแล้วเสียเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีจากนั้นอธิกังปฏะกุลังกันดูกก็ปรายกฏท่านก็กำหนดกันดูกว่าเป็นของไม่ดีมาตอนนี้ถ้าบอกมีอารมณ์เคลิ้มนิดอารมณ์เคลิ้มไปนิดจิตพลาดจจกระดูกเผลอมีสภาพมันหลับผูปไปจุดหนึ่ง นั่นเป็นอาการของกรรมฐานเดิมสลายตัวหายไปเพราะกรรมฐานของใหม่จะปรากฏเมื่อจิตวูบลงไปขนาดหนึ่งมีสภาพคล้ายจะหลับไปนิดหนึ่งชั่วขณะไปเดียวๆจิตก็สว่างโพลงขึ้นมาใหม่ตอนนี้ปรากฏว่ามีแสงไฟปรากฏเป็นดวงใหญ่ขึ้นในเบื้องหน้า เราวนี้ท่านไม่รอแล้วเพราะเป็นผู้ชนานาญในเป็นผู้ชํานาญในวิสุทธิมรรคความจริงลูกศิษย์ของลวงพ่อปานสมัยนั้นที่เอาจริงเอาจังเขา,าม,มีความชํานาญในวิสุทธิมรรคเหมือนกันหมดพอดวงไฟป,ปลายกดขึ้นท่านก็จับเตโชกสินจับเตโชกสินอยู่พักเดียวเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณสองโมเสร ตามเวลาที่ท่านเขียนไว้ท่านบอกเห็นแสงไฟแปรกฏก็จับไฟภาวนาว่าเตโชกสินังดูแสงไฟเพระจิตเป็นชานสีอยู่แล้วเป็นของไม่อยากแสงไฟก็ปรากฏชัดมันก็นลุกท่วมมากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีเก,กือบจะเต็มท้องอากาศท่านก็ทราบว่านี่เป็นอุกหานิมิตใหญ่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานนักเวลาผ่านไปประมาณสักสิบนาทีไฟก็ลงมาสภาพคงที่ในลักษณะเดิมแต่เปลี่ยนจากแสงไฟเดิมกลายเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองแก่ท่านกบภาวนาจิตจับภาพมันทรงตัวเสรแล้วนี่เพราะสุปกรรมฐานเป็นฌานสีอะไรไมันก็ไม่ยาก แสงไฟจากสีเหลืองก็กลายเป็นเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปเหลือเหลืองเล็กๆน้อยเป็นขาวจากขาวทั้งหมดเป็นประกายพลิกเป็นอัปนามสมาธิชื่อขนาดเดียวอีกไม่กี่นาทีจิตก็จับกระสินทรงฌานสีอันนี้เป็นของเก่าท่านบอกว่ากระสินเป็นฌานสีที่เขาเล่นกระสินเตโชกระสินอยู่อย่างนี้ ไม่ยอมเอาอย่างอื่นทั้งหมดอยู่เอาว่ากันเจ็ดวันให้มันช่ำใจนึกก็มาเวลาไหนคะแม่แต่ขณะเดินไปบินดาบานึกเตงภาพกระสิงก็ปรากฏชัดเป็นประกายพึกแจ่มใสจะไปอับน้ำท่านน้ำท่านน้ำมันน้อยพระมากต้องนั่งคอยกันเวลานั่งอยู่อย่างนั้นก็หลีกจากเพื่อนที่เขคุยกันมาหางมานิดหนึ่ง ตาไม่หลับตาลืมใจจับภาพกสิณเป้ากสินก็ปรากฏชัดมีความช่ำบังคับให้สูงให้ต่ำก็ได้เมื่อท่านเล่งกสินกองเดิมจนชำนาญได้ถึงชาญสี่ทรงได้ตามเวลาภายในเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไล่เบี้ยกสินทั้งหมด อกสินปฐวีกสินเตอเตโชกสินเป็นการทรงตัวแล้วนะแล้วก็ปฐวีกสินวายกสินอาโปกสินโลหิตกสินปิตกกสินนีลกสินโอทาติกสินอาโลกสินอากายกสินเกสินทั้งหมดอีกเก้ากองเสร็จภายในหนึ่งเดือน เมื่อเสร็จภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ตั้งใจคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะสามารถสร้างอภิญญาสมาบัติได้แต่ถ้าว่ากำลังใจก็ตั้งคิดว่าเรื่องอภิญญาสมาบัตทิ้งไว้ก่อนเรามาว่าสมาบัตแบกลงก่อนดีกว่าจะได้เป็นทนุน ถ้าเ่อเอินตัดกินเลสเป็นสมุเทเฉตธรมหันเมื่อไรเพราะอาศัยสมาบัติแปดเป็นเป็นพื้นฐานเราก็จะเป็นอรหันตปฏิสัมมิทายานฉะนั้นท่านจึงจับกสิณกองใดกองหนึ่งให้ทรงตัวแล้วเพ่กสิณนั้นและจับอาการสารนัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ กินจัญญาญาน,นะพิจารณาเห็นว่าโลกทั้งหมดไม่มีอะไรเหลอือในวสัญญาณาสัญญาญาน,นะท่านว่าอีนี่ทํายากหน่อยสามอย่างนั่งกล้วยๆทางนั้นจับแผลเดียววันเดียวคําว่าวันนี้มันได้เต็มวันวันเดียว,เด,ยวเดียวก็รมร่งตัวสําหรับวันในวสัญญาสนาสัญญาญ,ญาะน,นะชักจะยุยงุ่งสักนิด ก็คำว่าเนสัญญาณาสัญญาเจตะนะมีสัญญาธรรมเหมือนคนไม่มีสัญญาสัญญาแปลว่าความจำความจำมีอยู่ทำว่าเป็นคนไม่มีความจำใครเขาด่าเ็าแกล้งไม่รู้ทำใจเฉยเหมือนกับสังขารุปิขายานใครเขาชมก็ไม่สนใจมันจะหนาวมากมีผ้าน้อยก็ปล่อยมัน หนาวแค่ไรก็ช่างมันทําให้คนไม่หนาวเอาจิตเข้าจับอยู่ในฌานไม่ตลอดเวลามันจะร้อนใจกเกินไปก็ไม่สนใจอย่าจะร้อนก็เชิญร้อนฉันเป็นของไม่แปลกร้อนเท่านี้ไม่สําคัญตายลงนรกร้อนกว่านี้ใครจะว่าดีว่าชั่วไม่รับรู้ใครจะประกาศตัวตัวเป็นศัตรูจะประกาศตัวเป็นมิตรไม่สําคัญ เป็นอัน่าเห็นหน้าคนก็ทักไทยปราศัยกันตามปกติใครจะเกลียดใครจะรักไม่สนใจตามสมบายของเขาเราเท่านั้นไป็ผู้ทําจิตให้ดีแล้วมันก็หมดเรื่องท่านบอกว่าท่านปลุกปล่ำกันในวสัญญาณาสัญญาเจตนะจริงๆมาประมาณสิบวันถึงชนะแน่นอนสามารถทรงกําลังจิตได้เป็นปกติคราวนี้ก็เล่นชาน จากชานที่แปดที่เจ็ดที่หกที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งไล่ชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปให้เหมือนคล่องตัวหลับตาลืมตานั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่ไม่เลือกเวลาว่ามันยองคลองอีตัวนี้ตั้งเวลาไว้หนึ่งเดือน ว่าหนึ่งเดือนนี่จะไม่เอาดีทางไหนย่าวดีในทานชาตานเล่นชานเข้าชานตามลําดับชานและเข้าชานสลับชานคือเข้าชานที่หนึ่งแล้วเข้าชานที่แปดออกชานที่แปเข้าชานที่สองออกชานที่สองเข้าชานที่สี่ออกชานที่สี่เข้าชานที่เจ็ดว่ากันสลับกันไปตามแบบนี้จนคล่องเมื่อคล่องตัวตีแล้วมีอารมณ์ทรงตัว ก็ชื่อว่าเป็นผู้คล่องในสมาบัติแปดเมื่อคล่องในสมาบัติแปดก็มีความอิ่มใจคิดว่าถ้าเราสามารถทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ถ้าเราสามารถตัดก,กิเลสให้เป็นสมุทเปรบารเราก็จะเป็นพระหลานปฏิสัมมิทายานตามที่เราคิดไว้ในเบื้องต้นสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาส,สนิกชน เวลาไม่อำนวยไม่ช่วยพูดต่อไปเพราะหมดเวลาเสียแล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังจะกายตามปกติตามอธัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอธัธยาศัยจงใช้กำลังใจอย่างท่านโอเท่าผลที่เพึงปรารถนาจะสมหวังก็ท่านโดิการท่องโกงสวัสดี